อสม.เจ้ามาเยี่ยมหายาย มาวัดความดัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับวันนี้นะครับก็เป็นโครงการเยี่ยมบ้านเยี่ยมใจนะครับผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าผู้พิการนะซึ่งที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ ในปีนี้นะครับ สำหรับแม่คำหรือว่าแม่อำพรนามวงศ์นะครับก็ได้เข้าไปยืนร่วมโครงการ LTC ครับคือ Long Term
CG
Long Term Care เนาะ
Long term care เจ้า
Long Term Care คือการดูแล ผู้สูงอายุ
เจ้า
ระยะยาวนะฮะ
นั่นแหละเจ้านั่นแหละ
ซึ่งในแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลเปิ่นก็จะส่งอสมนะฮะเข้าไปฝึกอบรมอยู่นะครับ ไปฝึกอบรมกี่วันครับ ฝึกอบรมที่ไปฝึกอบรม
10 วันเจ้า
10 วัน
มัน70 ชั่วโมง
70 ชั่วโมงนะฮะเพื่อเอาความรู้เหล่านี้นะครับ กลับมาที่ชุมชนของตัวเองนะครับ แล้วก็ เข้าร่วมโครงการLong Term Care นะครับ
เจ้า
LTC นะฮะ ซึ่ง พี่น้องอสมเหล่านี้เป็นห้องว่า CG นะฮะ
เจ้า
CG คืออาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุนะครับ ผ่านการฝึกอบรม ตามโครงการนะครับหลักสูตร 10 วันนะครับ ก็อสม ของชุมชนวันนี้นะครับ ก็มีคุณ ที่คุณทรัพย์ พรหมชัยวงศ์นะครับ คุณบัวพัฒน์วารินนะฮะเป็นอสมจากหมู่19นะครับเนาะ ก็มาดูแลหมู่1ตัวในพื้นที่รับผิดชอบนะครับ สำหรับแม่คำเปิ้นก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการจะเป็นกลุ่มที่4นะฮะมันมีกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4แยกเป็นระดับความรุนแรงของการป่วยนะฮะ ว่านะฮะอย่างคุณแม่อำพรเนี่ยอยู่กลุ่ม4คือกลุ่มที่ยังบ่ติดเตียงแต่เตือ ยังบ่ติดเตียงนะฮะแต่ว่ามีสภาพร่างกายที่อ่อนเพลียนะครับ อ่อนแรงนะครับ แล้วก็ ต้องให้คนอื่นมาช่วยพ้องนะครับ แต่ถือว่าเป็นกลุ่มที่ยังบ่รุนแรง ต่อกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3เตือนะครับ วันนี้นะครับทางอสมได้เข้ามาเยี่ยมคุณแม่นะฮะตามโครงการซึ่งปกติแล้วเพิ่นจะต้องมีเป้าหมายมาเยี่ยม ผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุนี่อยู่เดือนละ8ครั้งนะครับ8ครั้งบอกว่าจะเป็นเรื่อง การตรวจวัดความดัน การตรวจสุขภาพ การให้คำแนะนำต่างๆนะครับกายภาพบำบัดจะอีกนะครับเนาะก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้นะฮะทางเราก็ได้ต้อนรับ ทางพี่น้องอสมนะฮะจากหมู่19นะฮะทั้งสองท่านนะครับ เข้ามาช่วย ดูแลเยี่ยมเยียนนะครับเปิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจมีของขวัญ อาหารโภชนาการ มาเพื่อตัว
เดี๋ยวจะถามนะว่า
นะครับเนาะ
เจ้า อันนี้ก็คือเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุของตำบลแม่ข้าวต้มเจ้าเดี๋ยวนี้คือคนห้องว่าอย่าง CG เป็นผู้ดูแล มาจากอบต.นะเจ้าแล้วก็ มาคือมาเต็น ทั้งหมอทั้งอย่างเนาะ ดูแลเรื่องกายภาพ วัดความดัน อย่างนี้ค่ะความดันแม่ตอนนี้ก็ปกติดีนะเจ้า ดูแล ยายอยู่กลุ่ม 4 อีเนาะกลุ่ม 4 หมายถึงว่าต้องมาดูแลเดือนละ8 ครั้ง อาทิตย์ละ2 ครั้ง เจ้า จะต้องมาเยี่ยมยายต้องมาวัดความดันมาอย่างให้ยาย แล้วก็ส่งรายงานตั้งอบต.ตั้งนี่ตั้งกลุ่มตั้ง โครงการของเปิ้นโครงการของเนี่ย ของที่ดูแลผู้สูงอายุ
ครับจะได้แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องอสมนะฮะ CG อาสาสมัครนะฮะ ของโครงการ เยี่ยมบ้านเยี่ยมใจผู้สูงอายุนี่นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะที่มาเยี่ยมเยียนคุณแม่อำพร ในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมLTC นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะฮะเป็นที่พึ่งของพี่น้อง ผู้พิการผู้สูงอายุที่ไร้ ญาติไร้ที่พึ่งพิงนะครับต้องขอความช่วยเหลือนะฮะอันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากครับ กิจกรรมดีๆในการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ มีหลายกิจกรรมที่ดีๆนะครับคอยติดตามผมต่อไปนะยุทธภูมินามวงศ์ครับกับเพจคนเหนือครับ
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี ลิส นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน